เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ อันนี้อาจจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่เพิ่ม CP ซึ่งหลายคนเนี่ยไม่รู้เนาะ ก็คือการหาหนังสือใต้ตำรา แล้วก็การเอาหนังสือเนี่ยไปใส่ตู้แล้วเราเรียนเนี่ยให้ถึงระดับ 4 เราได้ CP 2 ต่อเนาะ ซึ่งอันนี้มีคนถามหมีเยอะอยู่ครับหมีก็เลยมารวบรวมข้อมูลให้นะครับ เริ่มมาให้เรากดคำว่าบ้าน ถ้านอกบ้านเนี่ยจะเป็นวางรูปปั้น ถ้าในบ้านเนี่ยจะเป็นวางหนังสือนะครับ ให้เพื่อนๆกดตามหมีนะครับ พอมาเสร็จแล้วให้เราสร้าง ตู้ใส่หนังสือนะครับ เป็นไปได้ มันจะมีสร้างอยู่ทั้งหมด 4-5 อย่างมั้งถ้าหมีจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวหมีอธิบายให้ฟังนะครับ โอ้ไม่ใช่จ้ะน้องจ๋าอย่าเพิ่งโผล่ขึ้นมาอย่างนี้สิ เฮ้ยมันซูมออกไม่ได้เหรอช่างมัน ให้เรากดคำสั่งของที่บ้านนะครับ นั่นนะครับคำว่าสร้างเห็นไหมครับพอเลือกคำว่าสร้างเสร็จเรากดตู้หนังสือเห็นไหมพวกนี้จะมีอยู่ทั้งหมด5ตู้ให้เรากดสร้างอย่างละ1ครับแล้ววางที่บ้านให้หมดเนาะ กดสร้างแล้วกดวางเลยครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆตกแต่งเนาะแต่หมีไม่ค่อยเก่งด้านนี้เท่าไหร่ <laughs> ก็เห็นไหมครับพอเรากดเข้าไปในตู้เห็นปะมันจะมีคำว่าอ่านแต่ว่ามันจะยังไม่มีหนังสือใส่แต่อันนี้มีใส่ของหมีไปแล้ว เห็นไหมจะมีหนังสือเรียนอยู่วิธีที่เราจะหาหนังสือนะครับเอามาใส่ตู้ก็คือให้เรากดคำว่าเมนูเสร็จแล้วให้กดคำว่าชื่อเสียง เห็นไหมครับมันจะมีสำนักต่างๆเนี่ยเอาอย่างนี้ก่อนเอาดูสำนักฝ่ายก่อนเห็นป่ะมันจะมีสำนักฝ่ายยอดสวรรค์มังกรคามอย่างเงี้ย ของหมีเล่นยอดสวรรค์ ถ้ามังกรฟ้ามังกรคำรามเนี่ยมันจะเป็นฝ่ายอลิเจอกันฆ่ากันที่ไหนก็ได้ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พอดีวันนี้มีอ่านหลายคลิปมันเลยขึ้นเยอะ ก็ให้เรามาบริจาคสำนักตัวเองก่อนดีกว่าจะเข้าใจง่ายเห็นป่ะสำนักหมีคือกระบี่ก็คือไทยไป แต่ว่าสำนักอื่นเนี่ยเราจะยังไม่สามารถที่จะไปเรียนได้เพราะว่าเราจะต้องเป็นสำนักอะยศเราต้องเป็นตำนานวิธีดูยศนะครับเห็นป่ะของหมีตอนนี้เป็นผู้มีเกียรติ ผู้มีเกียรติระดับเซียนแล้วก็ตำนานอีก2ระดับเราถึงจะสามารถที่จะไปบริจาคสำนักอื่นได้ถ้าเราบริจาคสำนักอื่นเราก็ไปเรียนตำราอาชีพอื่นได้อ่ะอันนี้สมมติ เห็นไหมครับว่าหมีซื้อไปแล้วตำราเขียวเนี่ยเคลื่อนดังใจไทยไป แต่ตอนแรกเพื่อนๆอ่ะจะยังไม่ได้ยศผู้มีเกียรตินะตอนแรกเพื่อนๆจะเป็นยศทั่วไปให้เพื่อนๆบริจาคของข้างล่างเห็นไหมครับพวกเนี้ย อันนี้หมีแนะนำนะทริคในการบริจาคคือเอาของที่เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นของชอบของสำนักอ่ะให้ คือของที่ไม่เกี่ยวกับของใช้ชีวิตประจำเราประจำวันของเราอ่ะพวกหินตีบวกหินศิลาหรือไม่ก็ตั๋ว XP ที่ไปกดคู่หัวเนี่ยเราใช้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราบริจาคหมดแล้วไอ้พวกนี้เหลือๆก็บริจาคได้ครับ ขั้นอันนี้มีแนะนำนะขั้นตอนแรกให้ผู้เล่นน่ะอัปเกรดแค่ขั้นหนึ่งก่อนจากทั่วไปเป็นผู้มีเกียรติเอาทุกสำนักเลยเหตุผลเพราะว่าระดับชั้นแรกอ่ะมันอัพง่ายเว้ยเราจะสามารถปลดตำราเนี่ยทุกสำนักได้เลยแต่ว่าพวกสำนักล่มสำนักอะไรที่มันอย่างเงี้ยฮะที่เอียงซีอุย ตึกมุ้งอย่างเงี้ยกายาจกบุกผาเนี่ยอย่างที่บอกสำนักเราอ่ะเราต้องบริจาคจนว่า เราจะเป็นตำนานได้เราถึงจะไปบริจาคพวกนี้ได้ อันนี้เอางี้นะง่ายๆของหมีเลยหมีจะบริจาคสำนักตัวเองก่อนให้เป็นผู้มีเกียรติเสร็จแล้ว ให้เรากดคำว่าฝ่ายครับเพื่อนๆเลือกฝ่ายไหนก็ไปบริจาคฝ่ายนั้น เนี่ยของหมีอยู่เพิงเฉยเห็นป่ะหมีต้องบริจาคถึงคำว่า ทั่วไปเห็นป่ะ ถ้าเกิดหมีบริจาคถึงคำว่าทั่วไปหมีก็จะสามารถที่จะ ซื้อตำรา ของยอดสวรรค์ได้ อันนี้หมีเรียนมี2อันตอนนี้คือมีไทยไปกับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเรือนเทปอเนี่ยครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยบริจาค สำนักตัวเองก่อนหนึ่งแล้วก็มากดที่เนี่ยครับพลังยุทธจักรเห็นป่ะเพื่อนๆก็ไล่ทำไปเลยครับเห็นป่ะเรือนเทปอเนี่ยหมีก็จะบริจาคเนี่ยจากคำว่าเพิงเฉยตอนนี้เป็นทั่วไปแล้วเห็นป่ะหมีก็จะซื้อตำราได้เห็นป่ะขายหมดแล้ว เราตำราพวกนี้ครับเอาไปใส่หนังสือเพียงเอาง่ายๆนะแค่เราซื้อหนังสือเนี่ยแต่ละสำนักมาแค่ขั้นแรกบวก CP 16 14 หรือ 16เนี่ยแหละถ้ามีพูดผิดขออภัยนะครับคือข้อมูลเกมมันเยอะมาก ก็เห็นไหม พอเราทั่วไปเราก็ซื้อตำราได้แล้วพอเป็นผู้มีเกียรติก็ซื้อได้อีกเล่มแล้วก็ระดับเซียนเห็นไหมครับ แล้วก็ระดับตำนานเอาง่ายๆนะแต่ละสาขาแต่ละเมืองหรือว่าแต่ละสำนักเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4ตำรา ให้เพื่อนๆไล่บริจาคเพิ่มขั้นตัวเองไปเรื่อยๆครับแค่นั้นเองแต่นี่คือทริคหมีนะให้บริจาคไล่ตั้งแต่ฝ่ายของตัวเองหนึ่งแล้วก็เนี่ยครับ ตามเมืองเนี่ยพลังยุทธจักรเห็นปะ เอาง่ายๆของหมีก็จะบริจาคเนี่ยจากระดับเพิงเฉยเป็นทั่วไปเพื่อซื้อ1ตำราก่อนเสร็จแล้วหมีก็มาเขาเสียนมังกรเห็นปะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีบริจาคจำกัดนะเห็นป่ะหมีจะใส่ไม่ได้แล้วเห็นป่ะเพราะนั้นเพื่อนๆอันนี้ห้ามพลาดนะเพื่อนๆต้องมาใส่ทุกสัปดาห์ไม่งั้นเท่ากับว่าอาทิตย์นึงอ่ะเพื่อนๆจะเสียเวลาฟรีเลยเว้ย เนี่ยเดี๋ยวหมีก็อาทิตย์หน้าใช่ป่ะหมีก็จะมาบริจาคเนี่ยเพิงเฉยกลายเป็นทั่วไปเพื่อจะซื้อตำราของ เขาเสียนมังกรเพราะว่ามันจะปลด CP ฟรีเสร็จแล้วก็บริจาคทะเลทรายหมื่นลี้อีกเพราะว่าเราจะได้ตำราของทะเลทรายหมื่นลี้เห็นป่ะขั้นแรกทั่วไป ขั้นทั่วไปผู้มีเกียรติแล้วก็ตำนานคือยังไงเราก็ต้องบริจาคหมดครับทุกสำนักเพราะว่าหนังสือเล่มนึงเนี่ยเราเอามาเราใส่บวก CP ฟรี เหมือนกันครับเราก็มาหอคอยหิมะก็บริจาคเอาช่วงแรกเอาแค่ขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นเอาหมีเรียกขอขั้น2แล้วกันขั้น2เพราะว่าเราจะสามารถซื้อตำราแต่ละสาขาได้เห็นป่ะต่อไปก็นครเวหานักสัญจรเอาพวกนี้ให้ครบให้หมดเลยครับ แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะเอาสำนักตัวเองให้เป็นตำนานก่อนก็ได้นะอันนี้ไม่ว่ากันอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆพอเพื่อนๆซื้อตำรามาเสร็จนะครับมันจะขึ้นมาให้เราใช้ตรงนี้เราก็กดใช้ CP จะขึ้นตรงเราเลยประมาณ16เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเอาตำราเนี่ยใส่ เพราะว่าอันนี้มีคนถามหมีเยอะครับ หมีก็เลยมาขอแนะนำเนาะ เห็นไหมครับมันก็พอเราเอาตำราใส่มันจะมีบท1บท2บท3บท4พอเราใส่เห็นป่ะมันจะบอกว่ามีระยะเวลาเรียนเห็นไหมครับว่า9นาที59แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาวัสดุบ้านเนี่ยกดเร่งได้เลยครับเห็นป่ะหมีก็จะเป็นขั้น4เห็นป่ะได้ CP เพิ่ม7เราเอาหนังสือใส่เนี่ยคือเราต้องรอให้ถึงระดับ4ก่อนนะบทที่4 1 2 3 4เพราะบท4มันจะปลด CP เนี่ยครับเห็นป่ะ ก็ถือว่าหนังสือเล่มหนึ่งได้ CP เปิดมาเนี่ย16แล้วก็พออ่านจบอีก4ระดับก็ได้อีก7ประมาณ23 24ครับต่อหนึ่งหนังสือแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมว่า สำนักหนึ่งมันมี4ตำราเลยนะเอาหมีคิดง่ายๆเลยก็คือสำนักหนึ่งเราได้100 CP ฟรีๆถูกไหม มันมีทั้งหมดเนี่ยถ้าหมีนับนะประมาณ12 13อ่ะเพราะนั้นเพื่อนๆจะได้จากตรงนี้ไม่ต่ำกว่า 1,200 1,300 เยอะนะเว้ย เห็นแบบมันได้น้อยๆอ่ะแบบ13 7 8แต่ว่าพอเรารวมๆอ่ะทำทุกสำนักอ่ะมันก็เยอะถูกไหม 1,000เกมนี้ 1,000 CP เกมนี้คือเยอะนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อมูลช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ เป็นการเร่ง CP เยอะอยู่นะครับเพราะว่าไกด์หนังสือนี่ไม่มีใครทำเลยนะ หมีก็เลยมาทำให้เพราะว่ามีคนมาถามหมีใต้คอมเมนต์ใน YouTube เยอะอยู่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับอุตส่าห์มาติดตามผลงานนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้หมีทำอะไรเกี่ยวกับMoonlight Blade เนี่ยก็บอกหมีได้แล้วก็อีกประมาณวัน2วันนี้มันจะมี Tower Fantasy เปิดเนี่ยอันนี้หมีก็ไปเล่นนะเดี๋ยวจะไปนั่งทำไกด์ให้เหมือนเดิมแล้วก็ Moonlight Blade นี่หมีเล่นยาวๆเลยกับ Ni no Kuni 2เกมนี้เป็นเกมหลักอยู่แล้ว ชอบเกมมันทำระบบดีน่าสนใจหมีจะบอกว่า ไม่รู้เพื่อนๆคิดเหมือนกันนะ Moonlight Blade เป็นเกมที่แบบว่าระบบเกมน่าจะเยอะสุดในมือถือแล้วป่าวะที่แบบรู้สึกว่าหมีว่ารู้สึกว่าเกมมันกดได้ทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะมันมีทำนู่นทำนี่โอ้โหไม่จบจริงๆอ่ะ แล้วก็รูปแบบ mechanic เกมค่อนข้างละเอียดซับซ้อนมากอย่างเรื่องบ้านโอ้โห มีจุดคอนเทนต์ทำน่าสนใจเชื่อไหมมีน้องๆมีหลายคนอ่ะเขาสร้างบ้านวันหนึ่งเขาทำมา 5-6 ชั่วโมงอ่ะเขาตกแต่งสวยเป็นน้องผู้หญิงอ่ะ <laughs> แต่หมีนี่ไม่นะหมีเอาแค่แบบเพิ่ม CP กูก็ไปแล้วไม่ไหวว่ะ โอ้โหแม่งมาสร้างทางเดินสร้างบ้านสร้างของเล่นปวดหัว ครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์มาติดตามนะครับแล้วเจอกันนะครับ